เอาไปต่อกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ สำนักงานส่งเสริมขออภัยค่ะสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคามจัดโครงการอ่านหนังสือในสวนครั้งที่ 2 Reading in the Park Part 2 เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี 2568 ค่ะ ที่สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอำเภอเมืองมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดอ่านหนังสือในสวนครั้งที่ 2 เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือประจำปี 2568 ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมหาสารคามจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรู้หนังสือในเชิงคิดวิเคราะห์มีนิสัยรักการอ่านมีความสามารถในการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องค่ะ
ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็สิมีน้องๆนักเรียนนักศึกษาและกับประชาชนทั่วไปค่ะได้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า500คนค่ะภายในงานนะคะก็สิมีกิจกรรมต่างๆบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการดำเนินงาน70พรรษา 70,000 เล่มนะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะและก็ในการส่งมอบให้แก่ห้องสมุดประชาชนและก็บ้านหนังสือชุมชนนะคะการจัดนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้จากหน่วยงานภาคีเครือข่ายหรือว่าสิกิจกรรมมุมหนังสือในสวนนิทรรศการหนังสือเล่มโปรดนิทรรศการห้องสมุดกับการเปลี่ยนแปลงชุมชนการจัดแสดง1บรรณารักษ์1นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านนะคะการจัดแสดงสินค้าชุมชนและก็ในเรื่องของการแสดงความสามารถด้านดนตรีค่ะ
องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่าองค์การยูเนสโกค่ะได้ประกาศให้วันที่ 8 กันยายนของทุกปีเป็นวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือและก็ได้มีการเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกทั่วโลกร่วมกันเฉลิมฉลองวันสำคัญดังกล่าวนี้มาตลอดทุกปีโดยในปีนี้องค์การยูเนสโกค่ะได้กำหนดแนวคิดหลักของการจัดงานคือส่งเสริมการรู้หนังสือในยุคดิจิทัลค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับโครงการอ่านหนังสือในสวนครั้งที่ 2 ที่จังหวัดมหาสารคามจัดขึ้นค่ะ
สมัยก่อนเนาะสมัยยุคเฮาเนาะพี่นก
ค่ะ
ก็สิบ่ค่อยได้แบบมีอินเทอร์เน็ตเล่นเนาะก็สิเป็นแบบอ่านเป็นเล่มหนังสือนี่แหละค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
อาจสิหาหนังสือยากแน่
เข้าห้องสมุด ค่ะ
แต่ว่าเด็กน้อยสมัยนี้นะคะเจนใหม่นี่ถือว่าโชคดีนะคะมีเทคโนโลยีเข้ามานะคะเฮ็ดให้สามารถที่อยากรับชมอีหยังอยากเบิ่งหยังอยากรู้เรื่องหยังก็สามารถค้นหาได้
แม่นค่ะ มีอีบุ๊กเยอะแยะเลยเนาะ
ในอินเทอร์เน็ตได้เลย แม่นค่ะ
ค่ะ